สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เทวดา ออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็มา แก้มันเนาะครับ มาแก้มันให้เพิ่นนะ กระโต L3608SP ที่ผมรีวิวนะเนาะครับกับคันนี้แหละครับ เพิ่นไปหามา ใส่มันให้มาแก้มันให้เนาะ นี่แหละครับคันนี้แหละครับ35เนาะ เพิ่นจะขายเนาะผมก็พิจารณาอยู่ ผมก็ว่าสิคุยกับเพิ่น ก็อุปกรณ์ก็ตามนี่แหละครับยกมัน แล้วก็ไถมันผานไถมัน ใบมีด ผาน3ผาน5ผานยกล่อง นี่แหละครับอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ติดรถเนาะ ที่เพิ่นสิให้ แถมให้นำครับ ตัวนี้เป็น 36SP สภาพก็ยัง ใหม่อยู่เลยครับแต่มันล่างออกคักๆนี่ สีสันยังสดใสอยู่ครับ ยังบ่มีห้อยแตกห้อยบุ่มอยู่ใช่เนาะ นี่นะครับได้ ไปไถมันยกมันเจ้าของนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ผมให้เพิ่นยกทีละสองแยงเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ถนัดครับเพิ่นบ่คล่อง เพิ่นก็บ่ค่อยได้ขับรถนะครับมันบ่มีคนขับรถคันนี้เพิ่นก็ เพิ่งมาแต่ เฮ็ดงานต่างจังหวัดเนาะ ล่างออกดีๆยังใหม่เลยครับรถคันนี้ พอได้ไถเผือกไถมันเจ้าของครับ เฮ็ดสวนมันก็น่าสิจบอยู่ เพราะว่ามันก็ได้ครบเบิดเนาะ ได้อุปกรณ์ครบสุดเลย เดี๋ยวสิคุยราคา กับเพิ่นยัง ให้มันชัดเจนเนาะครับ ใช้งานบ่หนักครับรถคันนี้ดนๆมานี่เพิ่นมาแต่หาแต่มาแต่ต่างจังหวัดก็หาแต่ได้ใช้ครับจอดไว้ โอ้ว่ามันจอดไว้นานแล้วเนาะ หาแต่สิได้ใช้ ไปล่างไปนั่นออกจังน้อยครับ มีเงินก็จับยัดเทอร์โบเข้าไปครับได้การเลย ใส่ยกมันเนาะยัดโบเข้าไปใส่ เวททวงล้อเข้าไป จำเลยครับ อย่างน้อยก็บ่ได้เป็นหนี้หลายนะครับ35กัน หาเงินซื้อสดโลด เพราะว่าอุปกรณ์มันครบแล้วเราบ่ได้ไปซื้อหยังอีกเนาะเราก็ ตกแต่งเอานิดๆหน่อยๆก็โอ้ใส่แบบ เหมือนได้ของใหม่แล้วครับ เพราะว่ารถมันบ่ค่อยได้ใส่นักเนาะสีสันก็ยัง ใหม่อยู่ แล้วก็รถมันก็เห็นกันอยู่เนาะ เห็นกันอยู่ในบ้านเนาะ แต่รถบ้านบ่ได้ย้อมสีย้อมหยัง ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วครับรถคันนี้ น่าใช้อีกคันหนึ่งเนาะ ในใจก็ อยากได้พวกระดับ 47 47 พุ่นแหละครับแต่ว่าราคามันก็ยังสูงอยู่เนาะ47ก็ ถ้าว่าถูกแน่มันก็สภาพมันก็ใช้งานไปหนักแน่แหละเนาะ47 50พุ่นแหละครับมันก็รถพอดีใช้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็ น้อยอยู่แต่ว่าเขาก็ ใช้แบบ มันก็พอเฮ็ดได้อยู่ดอกครับเฮ็ดของเจ้าของเนาะ มีรับจ้างก็ไปบ่มีก็เฮ็ดของเจ้าของเนาะ มันก็น้อยมันก็สมมันอยู่ครับ จังหนึ่งมันก็ได้ครบเบิดเนาะอุปกรณ์ เพื่อเราไปซื้ออุปกรณ์แต่ละอย่างมันก็ตก ห่วยหลายบาทเนาะ มันก็ตก 2-3 หมื่นเนาะ คือ1,500เพิ่นหาแต่ซื้อมาปีกายนี่ก็เพิ่นว่าซื้อมา 35,000เนาะ 1,500ก็อย่างมือสองมันก็ต้องมีไว้เนาะหมื่นกว่าบาทถึง 20,000 อันนี้มันได้ครบเบิดได้มาแล้วก็เฮ็ดงานเลยครับนี่ไปยกมกยกมันไถมันได้เลยนี่ครับ จบเลย เอาครับคลิปนี้เดี๋ยว ผมเสียน เกาะแยงให้เพิ่นก่อนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีก นี่เนาะครับกัดยก ยังบ่ทันเต็มครับ ได้มันอยู่ประมาณ มันหัวน้อยบ่ได้ หยัดมันพอ2 ตันบ่บุมันในรถ น่าจะบ่ฮอด2 ตันครับ เพิ่งเมื่อกินข้าวพักเที่ยงว่าหั่นนี่ก็แล่นออกมาอีกเนาะ ครับมาเบิ่ง36 SP ครับ36 SP คอนก่อนก็ได้ครับ ตัดหัวก่อนก็ได้วะ นี่เนาะครับ สภาพยังเดิมๆอยู่ ท่อนคาดนี่ก็ยังเดิมๆอยู่ยังบ่ทันมีห้อยตัดอยู่ครับนี่ ยังทันได้แกะ พวกเครื่องพวกยังทันละเยิ่มทันละยังอยู่ครับ มีห้อยเยิ่มห้อยยัง รถก็สิบ่ค่อยได้ลงตมปานใดนะคิดว่า แถวนี้ก็ยังบ่มีห้อย น้ำมันเยิ้มน้ำมันยังอยู่ครับ ยังแห้งๆอยู่ครับนี่ก็ มันยังแห้งๆเดิมๆอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะปกติเนาะ เดิมๆ มีแต่คางนี่แหละครับคางนี่มันหัว แต่อยู่นี่ คางนั่นแห้งคางนั่น กับน้ำมันปั๊มตัวนี้เนาะหัว สีนี่ก็ยังอันนั้นอยู่ครับนี่ คัดแน่ โอ้คัดออกก็งามแล้วครับนี่สีนี่ คัดออกก็ออกแล้วครับนี่ สีสดมันเลยครับ ตัวนี้มันเป็นคราบตัวนั้นซื่อๆนี่ คัดตัวนี้ออกนี่จำเลยครับเนี่ย สีสดๆยังไม่ไหม้อยู่ นี่เนาะครับพร้อมคานยกมันครับ35 เพียงแต่ว่ายางนี่แหละครับมันก็อาจจะใส่ได้บ่นั่นบันได ยางคือตั้งแต่พร้อมรถนะ ถ้าเราเปลี่ยนเลยยางนี่มืด ก็เบิดคุณภาพเลยครับ ยางนะ ได้นี่ก็ไปเปลี่ยนยางนี่ได้การเลยเนาะ อย่างอื่นก็ยังครบสุดเนาะไฟ ตาไฟยังก็ยัง บ่ทันได้แตกบ่ทันได้นั่นเลย โอ้แต่ใบพานนี่เบิดแล้วครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเนาะ ใบพานนี่เบิดแล้ว ชั่วโมง852 ชั่วโมง ยางนาเปลี่ยนแต่ครั้งนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเนาะ โอตานิ ซุปเอ้ยโบแมนซุปเปอร์สโตน เดี๋ยวมาทาเบิ่งกันครับพี่น้องว่า สิจบราคากันได้บ่ สิได้เป็นเจ้าของบ่ ถ้าได้เนี่ยผมก็จะเอาไปล่างไป นั่นดีๆแล้วก็เปลี่ยนจุด หัวซึมเนาะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ได้เงินก็สิเปลี่ยนยางเบิดเนาะ เปลี่ยนใหม่เบิดทุกเส้นเลย เปลี่ยนแค่3เส้นก็พอเนาะเพราะว่าเส้นนี้ยังใหม่อยู่ หลังคามันก็มีบงแตก บ่นี่แหละครับนี่ เดี๋ยวบ่นี่ ไปเย็บเอากระสิได้อยู่ กับจุดนั่นครับ แตกเนาะ หลังคา เดี๋ยวเอาเย็บเอาเนาะหลังคามัน เดี๋ยวค่อยแก้ไปทีหลัง โดยรวมกับ เหมือนรถใหม่นะครับ ชั่วโมงการทำงาน752แต่ว่าบ่รู้มันขาดหรือบ่ขาด ผมถ่ายเมื่อนั้นมัน750เพิ่นก็เพิ่งมาใส่ไทมันนี่น่าจะบ่ขาดดอก752ชั่วโมง ผมว่าสิซื้อไว้ ใส่เนาะเพราะได้เฮ็ดเผือกเฮ็ดมันเจ้าของครับ บ่ได้จ้างมันก็โอเค ก็บ่มีงวดมีหยังเนาะ ลดราคาส่ำนี้ซื้อ สดเลยแล้วโลด เอาครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะถ้าเพิ่นคอนได้หลายแล้วก็ สิให้เพิ่นยกขึ้นให้เพราะว่ามันยังบ่เต็มรถนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เทวดา ออนทัวร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ